สวัสดีครับ กลับมาพบพอกันอีกคลิปหนึ่งครับผมครับ สำรวจโคกสตอรี่นะครับวันนี้อยู่กับแอดมินอีเกียแดงรัติการครับผมผมพายางเลาะ ยางเลาะขึ้นมาทั้งโคกครับผมมาเบิ่ง ร่องรอยของ ความเขียวขจีครับนะตอนนี้ก็ เป็นวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับฝนก็ ตกลงมา อย่างต่อเนื่องครับกะแผ่นดินก็ ยังความชุ่มชื้นอยู่ครับผมกับพวก ป่าโคกโดยทั่วไปก็เขียวขจีนะครับเห็ดก็ ออกไป ไปหลายเติบแล้วครับเห็ดเนี่ยก็ผมก็ขึ้นมาหาเก็บเห็ด แน่แล้วก็ บางเทื่อก็ถ่ายคลิปลงบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายนะครับอันนี้ก็ผมก็ ยางมีโอกาสได้ย่างขึ้นมาอีกมือนึงครับก็เลย พามาย่างเก็บบรรยากาศมันครับอันนี้เป็น ทางขึ้นไปโคกนี่แหละครับ แต่ก่อนก็สิเป็น โคกนาครับแถวนี้เป็น ตอนนี้ก็น่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลแล้วครับอันนี้เป็นที่ของปู ของปูเพิ่นนะครับที่แต่เก่าของปูสิงห์ ครับอันนี้อยู่ในเขต บ้านนนดูครับเชื่อมโยงไปหาบรรจาน ขึ้นอยู่กับตำบลบรรจานอำเภอพุทธิสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ผมก็ เอ็ดมินอีเกียแดงก็เป็นลูกหลานทางบ้านนี้แหละครับบ้านดอนดู ครับอยู่ในเขตบรรจานนะครับก็ พยายามนำเสนอสิ่งที่ดีแล้วก็วิถีอีสานแล้วก็ความเป็นอยู่ ของแต่ละพื้นที่ให้ได้รับชมให้ได้ แย่งกันนะครับก็ ตัวใดดีก็เอามาเล่าสู่ฟังตัวใดบ่ดีก็ ก็เว้าเตือนกันไปครับก็เว้า เนี่ยแนวกันไปก็คุยกันไปครับ อยู่ในนี่ก็เป็นเขต เนี่ยครับเป็นทางขึ้นไปโค้งสิแหละครับ วันนี้ก็ฟ้าแจ่มฟ้านี่เลยครับสีฟ้า ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามโมงกว่าๆครับเกือบสิเข้าสี่โมงแล้ว พอดีผม ขึ้นมาให้กะพามาย่างรอเก็บบรรยากาศครับ เดี๋ยวว่าจะขึ้นไปเบิ่งเห็ด ยูคาหรือว่าเห็ดไข่นุนครับอยู่ทางพูนทางป่ายูคาพุ่น อันนี้แถวนี้ก็เห็ดดินก็เกิดป่าปลายในช่วงนี้ก็ ผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็ได้พอแกงอยู่ครับผมก็ มือใดมันก็ขึ้นมาครับมือใดเวียกหลายก็บ่ได้ขึ้นมาครับเดี๋ยว จังไรได้ก็ หยุด ทางเที่ยวไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ หม่องเก็บเห็ดปุ่นนะครับ ครับผมตอนนี้ผมพาพี่น้อง มาฮอดหม่องป่าเก็บเห็ดแล้วนะครับเป็นป่ายูคาครับเป็น แต่ก่อนก็เป็นโคกเก่าครับอันนี้ เจ้าของเพิ่นปลูกยูคาแซมปลูกหยังก็เลย เป็นสภาพจังซี่ครับตอนนี้ก็เวลา ก็ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆครับเดี๋ยวพามาเบิ่งเห็ดครับ อันนี้เป็นร้านผมเอิ้นเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดไข่นุนนะครับถ้ามาเก็บยามแลงก็สิได้ดอกดอกจูมจังซี่ครับ ผมสิเกิดครับผมสีนี้ขึ้นมา นี่ครับนี่เป็นสองดอกนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะพายางเราหาไปเรื่อยๆครับ ผมว่า วันนี้มาลุ้นกันว่าต้องจะได้เห็ดหลายบ่ อ่าเนี่ยครับมันจะเกิดยุ่งเสียครับ เนี่ยครับ แมงสี่ เนี่ยครับ เป็นดอกจูม มีดอกหนึ่งครับอยู่คุณ ออกหลายอยู่ครับวันนี้ อีกอย่างหนึ่งพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยขึ้นมาปานใด นี่ครับ แค่อันนี้เป็น ระยะทางเข้ามาครับเดี๋ยวก็ย่างหาไปเรื่อยๆครับผม อันนี้ต้องใจเย็นๆครับ <laughs> มองหาก็อยู่ติดกันกับทางถนนเส้นบ้านจานไปหาบ้านน้อยโนนสมบูรณ์ครับ เส้นอบตแหละครับอันนี้ครับ นี่ก็ร่องรอยของการถือแทะ ก็ การันตีได้ครับว่ากินได้ครับถ้าเป็นอย่างนี้ <laughs> ครับ ที่บ้านเอิญ เห็ดยูคาหรือว่าเห็ดไข่นุ่นนะครับ ก็ เอากระส่องสายตาหาไปเรื่อยๆครับนี่เป็นดอกน้อยๆอืม ดอกน้อยๆพ่วม นะครับพ่วมพ่วมสีสอดขึ้นมา มูนี้กำลังแตกขึ้นมาครับเนี่ย นี่ครับ กระเทียมหน่อยแตกขึ้นมาให้ให้เบิ้ง นะครับ มันสิมีแดดมีอย่างนะครับช่วงนี้นะครับมันสิเป็นปองสิเนาะ หลายอยู่ครับช่วงนี้ วันนี้พ่อเห็ด พ่อเห็ดออกหลายอยู่วันนี้ มาผู้เดียวครับผมวันนี้พามาสำรวจผู้เดียว ครับทักทายพี่น้องแฟนเพจไปน้ำครับ แฟนเพจสำรวจโคกแล้วก็ แฟนเพจทาง YouTube ครับก็ ฝากช่องไว้น้ำครับช่องของอีเกียแดงแห่งรัตติกาลครับ ก็อยู่ถึง ทายไปทาง Facebook พร้อม ทั้งเพจพร้อมครับ ไปทาง YouTube Channel นะครับช่องของ YouTube ผมใส่ช่องเดียวกันหมดครับชื่อเดียวกันหมดของอีเกียแดงแห่งรัตติกาลนะครับ ครับ เป็นลายดอกเลยนะครับตั้งแต่เข้ามานะครับยางเลาะเบื้องเรื่อยๆ บรรยากาศครับบรรยากาศการหาเห็ด <laughs> มาผู้เดียวมื้อนี้ครับ สีวงวงวิงเวียงอยู่มาผู้เดียว ผมมีหมู่เบาเสร็จแล้วครับ เบากับพี่น้องไป <laughs> คือถ้าเขาบ่ถึกจุดบ่ถึกมองกะ สิหายเป็นช่วงไปเสียแล้วครับ นี่ครับ กำลังแตกขึ้นงามๆครับ ดอกกำลังจูมครับงามดี ยุงก็หลายพี่น้อง <laughs> ฝนตกลงมาแล้วก็ยุงป่าครับ ผู้ใดเข้ามาหาเห็ดถ้ายากันยุงเนี่ยก็ดี อืมครับนี่ แตกผู้ยูพี่เงเสียครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดอกจูมครับมาหาช่วงนี้จะเป็นพ่อดอกจูมยามเช้ามันจะเป็นดอกบานนะครับ แรงอะไรจะเป็นเห็ดดอกจูม งามดี ถ้าดอกบานยังสีมันก็บ่ไหวครับเนี่ย มันเฒ่าครับบ่เอา เลือกเอาดอกงามๆดอกจูมให้กันครับ ผู้หายแต่ว่าก็ เลือกได้เขาก็ควรจะเลือกครับ <laughs> ถึงอาจจะเป็นผู้คนผู้หายก็สั่ง อ่านี่ครับจิ้มกันมา ดอกจุ่มๆยังเสียครับ ดอกน้อยกับพวมสิขึ้นเนี่ยครับนี่กำลังพวมสิขึ้น นี่ก็แมน นี่ก็แมนครับนี่ถัดกันมานี่ก็แมนนี่ นี่ครับ ครับ นะครับผ่านเข้ามาสักระยะหนึ่งครับมาพอจุ่มเห็ดครับเดี๋ยวสิพา เพิ่งชัดๆ เห็นบ่ครับนี่สามดอกสามดอกนะ เนี่ยครับดอกหนึ่งถัดกันมาดอกที่สองครับนี่ดอกที่สอง อันนี้ ดอกที่สามจ่อๆกันนี่ครับ อยู่บ้านเอิ้น เห็ดยูคาหรือว่าบางทีเพิ่นก็เอิ้นเห็ดไข่นุ่นนะครับนี่สามดอกครับจ่อๆกัน ดอกกำลังพุ่มสีงามครับ นี่ดอกใหญ่ครับทั้งนี้ หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ก็เนี่ยครับดอกหนึง ต่อกันมาเนี่ยครับต่อกันมาอีกออกหลายอยู่ครับมื้อนี้ แล้วก็ นี่อยู่ฝั่ง ซ้ายสุดเนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวครับเดี๋ยวจับขึ้นมาให้เบิ่งเนาะ นี่สามดอกครับดอกงามๆเลย ครับ ว่าท่านเหมิดครับจุ่มนี่ว่าท่านเหมิด ผมเห็นอยู่ ทางปุ่นอีกอยู่ นี่ครับดอกนี้ โผล่พ้นดินกันมาเนี่ยครับ อืม ดอกงามเลยครับเป็นดอก ตุ่มๆบ่ท่านได้บานครับมันเลยเบิ่งงาม ครับจุ่มนี่ก็หลายดอกเติบอยู่ครับนี่ก็แม่นครับข้างหลังนี่ ข้างหลังพ้มขึ้นมานี่ก็แม่น เห็ดหมู่นี่ผม บ่ค่อยมาแกงผมมัก ผมมักป่นครับป่นแล้วก็หรือว่าซุป แซ่บดี เนี่ยครับ เบิ่งทางนี้ครับทางนี้มีอีกอยู่ถัดกันมานี่ครับ สังเกตเห็นบ่ครับเนี่ย สองดอกเจอใกล้ๆกันนี่ครับนี่ เป็นเห็ดจูม กำลังตูมนะครับ อันนี้ก็น้อยอยู่ครับน้อยอยู่เขาก็บ่เอากันเลย ผ่านไป สักหานาทีครับสักนี้แหล้วครับ ในกระตาเนาะ ใครเลยครับช่วงนี้ อ่านี่ เกือบเป็นตำตา <laughs> นี่ก็แมนครับนี่ อ่า นี่ครับ นี่ก็แมนครับพวมแตกขี้ดินขึ้นมานี่ครับนี่ อืม นี่ครับ เป็นไข่ขึ้นมาครับตั้งแต่มันพี่น้องแถวบ้าน ทางบ้านผมมันเลยเอิ้นเห็ดไข่นุ่นครับมันเป็นไข่ขึ้นมาก่อนเนาะ มันก็เลยเอิ้นจังสี่ ครับจังได้ได้ก็ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ทุกการเมืองแย่งเนาะ ผมก็ ถ้ารอเบิ่งสิครับเพื่อมีโอกาสกับพาขึ้นรอเบิ่งครับเมื่อ เจ้าของได้มาอยู่ในวิถีทิน บ้านเจ้าของก็พยายามนำเสนอสิ่งที่มันดีๆครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่มันอันนี้ ควรอนุรักษ์รักษาไว้ก็คือผืนป่าหรือว่า เนี่ยแหละครับวิถีอีสานบ้านเฮา นบธรรมเนียมวัฒนธรรมการอยู่การกินครับควร นำเสนอในด้านด้านที่มันดีด้านที่มันสร้างสรรค์ครับสิ่งใดบ่สร้างสรรค์ผมก็ บ่อยากเว้าบ่อยากนำเสนอปานใดครับก็ เอาสิ่งที่มันจะโล่งใจของเฮาแล้วกันครับ ก็ฝาก ไว้สำหรับผู้อยู่ไกลบ้านไกลหยังครับ ก็ ฝากเป็นแทนความคิดถึงไปจั่งซั้นครับเป็น เป็นของขวัญถึงว่ามันสิบ่ได้อันนี้แต่ว่าก็ ผมพยายามนำเสนอในสิ่งที่ เป็นประโยชน์เฮ็ดเบิ่งแล้วก็ให้คิดถึงบ้านคิดถึงหยังครับก็ สุดท้ายคนเฮาก็ต้องกลับมา อยู่บ้านมาหยังนะครับก็สร้างความอนุรักษ์ สร้างความห่วงแหนในแผ่นดินเกิดจังซี่ครับไปสร้างค่อยแปลง ผู้ใดมีที่มีทางก็พยายามปลูกไว้ครับต้นหมอกต้นไม้เนาะ รักษาไว้ ให้มัน เกิดหลายๆในถิ่นของเฮาบัดนี้เพื่อมีป่าใหม่หรือว่ามี ต้นไม้ ก็สิ มีเห็ดหรือว่า นี่แหละครับใบไม้ทับถมกัน เพราะว่าต้นนี้ยังดีหมดครับปลูกไว้โลดครับ ดีหมด อืมครับ ปลูกไว้ใบไม้ก็สิทับถมก็สิเกิดเป็นเห็ดเป็นนั่นเป็นนี่เฮาได้ อยู่ได้กินเป็นสั้นที่ครับคือจังโคกนี่แหละคันเฮาอนุรักษ์รักษาไว้ เฮาก็ มีเห็ดกิน โคกก็คือ ป่าส่วนรวมครับคันผู้ใด มีที่ทางหลายก็ สร้างโคกเจ้าของก็ได้ครับอันนั้นแห่งเป็นผลดีครับสร้างไว้ของเจ้าของเนาะ เนี่ยดินแตกจังซี่เหรอครับมันออก สร้างโคกของเจ้าของไว้แห่งดีครับเป็นปลาเห็ดเป็นอันนี้ มีเห็ดกินบ่อึด ก็คือจังทางของป้าหน่อยครับเอ็ดมินป้าหน่อยทางอุบลเนาะเพิ่น เพิ่นมีที่หลายทางพุ่นเพิ่นก็มีโคกเป็นส่วนโตปลูกต้นไม้ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ครับ ปีว่าหันที่ผ่านมานั่นเราก็ ไปกินเห็ดปวกเสร็จแล้วครับ เห็ดปวกบักอย่าง หลายเลยทั้งเห็ดปวกฟ้านหรอวะของเพิ่นออกทางพุ่นโอ้เห็นเราสะอ่อนครับ อันนั้น มันมีทั้งต้นเพก ตอเพกตออันนั้นนะครับมันนี้เห็ดปวกก็ออกมาเนี่ย เห็ดปวกเนี่ยเห็ดไข่เนี่ยเป็นสิครับแต่สะอ่อนคืออย่างนี้ นั่นแหล้วผลประโยชน์ ประโยชน์ของการมีป่ามีโคกรักษาไว้ปลูกต้นไม้ไว้อย่างนั้นแหละครับ สำหรับผมปีนี้ก็ ปลูกไว้ ได้ประมาณสองร้อยต้นครับปีนี้ได้ปลูกต้นไม้ประมาณสองร้อยต้นทั้งอยู่นาหรือว่า อยู่ทางโคกเนี่ยครับปลูกเสริมกันไป อยู่นาก็ปลูกทั้งกันแท้ครับพวกต้นยางนาหรือว่า ต้นสัก แล้วก็ต้นมะค่าโมงสามปีต้นไม้ครับ ก็ ผมไปขอทาง ลงทะเบียนขอทางป่าไม้เป็นไว้ได้ ไปสองร้อยต้นครับปีนี้ก็เลยมีโอกาสได้ปลูกก็ ซื้อแซมใส่กันไปน้ำครับต้นยางนาเพิ่นบ่แจกก็เลยซื้อใส่ ซื้อใส่ยักประมาณสี่สิบห้าสิบต้นเนี่ยครับต้นละสิบบาท ครับเป็นเงินสี่สาห้าร้อยแล้วก็เราก็มาปลูก ไว้บ่รู้ว่ามันสิ ยังบ่ยังกะแต่ว่าต้นไม้ที่ใหญ่ก็คือต้นไม้ที่เอาลงมือปลูกนะครับแต่มีแต่คิดบ่ปลูกมันกะ ต้นไม้ก็บ่ใหญ่ให้จังซี่ล่ะครับ ก็ฝากไว้นำสำหรับ พี่น้องแฟนเพจทุกๆท่านครับ อันนี้ก็เป็นผู้พายางโลไปนะครับก็บรรยากาศการเก็บเห็ดเก็บหยังครับเวลาก็ ผ่านไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมคงสิหยุด ไว้ก่อนเดี๋ยว เก็บเห็ด ก่อนครับแล้วก็สิมาอัปเดตให้เบิ่ง ตอนตอนกลับครับผมก็บ่อยู่โดนครับสิมาเก็บจักชั่วโมงหนึงแล้วก็สิฟ้าวกลับไป เจียหมูเจียไก่สนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าเกือบเกือบสี่สิบนาทีได้แล้วครับผม ก็ อัปเดตความเคลื่อนไหวครับตอนนี้ก็ได้เกือบเครื่องกระต้าแล้วครับก็ถือว่า พอแกงพอกินแล้วครับวันนี้ผมจะได้ เมื่อบ้านเป็นเกียร์หมูครับ เกียร์หมูหรือว่าเกียร์ไก่นะครับเลี้ยงหมูไว้ประมาณเจ็ดแปดตัวแล้ว ทั้งไก่ไข่ไข่หยังครับวันนี้พอดีว่ามื้อนี้ สูญเสีย ญาติผู้ใหญ่ครับสูญเสียคุณลุงนะครับคุณลุงเรา เสียชีวิตลงไปก็สิได้ไปเป็น อันนี้น้ำเพิ่นครับเป็น ประธานไปหา สวดอันนี้ฟังพระสวดครับเป็นคืน คืนที่สองแล้วครับจังไดได้ก็ ต้อง คงสิยุติไว้ซ้ำนี้แหละครับสำหรับคลิปการพาสำรวจนะครับนี่มันก็ยังมีให้เก็บอยู่เรื่อยๆครับก็ถือว่า <laughs> ออกดีอยู่ครับ แต่ว่าผมก็คือสิขอยุติคลิปไว้ซ้ำนี้แล้วก็คือสิเดินทางกลับบ้านนะครับซึ่งอยู่นี่ก็บ่ไกลครับก็ประมาณ สิบนาทีฮอดบ้านครับ <laughs> หรือว่าอาจสิเร็วกว่านั้นเพราะว่าที่กาไว้สิบนาทีเพราะว่าทางมันนั่น ทางมัน ฝนตกแล้วมันมีขีดตมขีดอย่างไรมันก็เลยสิซาเนี่ยครับจังใดได้ก็ ขอขอบคุณทุกการติดตามทุกความเห็นแล้วก็ขอบคุณทุกความเห็นขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณ หลายๆ สำหรับแฟนเพจสำรวจโคก แล้วก็ผู้ติดตามในช่องทางของ YouTube ครับก็จังใดได้ก็ ฝาก ช่องไว้น้ำในเด้อครับ จังใดได้คลิปหน้าเดี๋ยว พบพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงสิกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม